ของสวมใส่และสัตว์เลี้ยงใหม่ใน Update สิบห้า stat เป็นยังไง และมีอันไหนน่าใช้บ้างไปดูสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Plants versus. Brainrot Grow a Garden Steal a Brainrot เก้าสิบเก้า คืนปิโอซูฟิตแต่มีบริการ gift game pass แบบต่างๆ มากมาย เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลย อยากให้เคเข้าวันเข้าคืนแบบไม่มีหลุด แต่ไม่รู้ทำยังไง ต้องนี่เลย วี เอส Phone บริการ Cloud Phone ไม่ AFK ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Anime Last Stand Anime Guardian เป็นกระทั่ง Hunty Zombie เรียกได้ว่าคือแทบทุกเกมใน Roblox เลยนะ อย่างนี้ยังสามารถเอาไป AFK เกมอื่นได้ด้วย แต่ข้อดีของการใช้ Cloud Phone ยังมีเยอะ เช่น ไม่เสียค่าไฟ ไม่เสียค่าเน็ตแต่ยังไม่จำเป็นต้องเปิดในเครื่องตัวเองด้วยแบตเสื่อม และแพ็คที่ผมจะแนะนำเลยก็จะเป็น เอ็ม วี ไอ พี เป็นแพ็คที่แรงที่สุด ไม่มีปัญหาเกมเด้งระหว่างคืนแน่นอน สุดท้ายนี้ยังมีส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ครั้งแรก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยแถมมีเครื่องฟรีให้ลองอีกต่างหากส่วนวิธีใช้ก็ง่ายมากๆผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วอยู่ใต้ description เลย โอเคผมสำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้เนี่ยผมก็คือ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง cosmetic ใหม่นะครับที่เข้ามาใน Update นี้นั่นเองนะครับสำหรับ Anime Update หรือว่า Update โกโจซูกุนะอะไรพวกนี้นะครับซึ่งทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าใน Update นี้มี cosmetic ใหม่นะครับมาถึง สาม อันเลยนะครับผมก็คือจะเป็นใน Raid Shop ใช่ไหมเวสเซลอันนี้เนี่ยผมก็คือจะมี Snazzy Glass Curse Finger แล้วก็จะมีอ่า Curse Cow เนี่ยครับผมนี่ สาม อย่างนะครับที่เข้ามาในแผ่นนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหมนะครับที่นี่นะครับ Anime Pet Pack นะครับก็จะมีเข้ามาใหม่ถึง หก ตัวนะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยเรามาดู stat กันหน่อยนะครับแล้วก็ stat cosmetic stat สัตว์เลี้ยง แล้วก็มีอันไหนน่าใช้บ้างอะไรเงี้ยอันไหนที่ผมมองว่าน่าจะเป็น meta นะครับผมแล้วก็อนาคตคิดว่าน่าจะมาจัด tier list กันอีกนะครับแต่ว่าในอีกสัก Update หนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาจัด tier list ทีเดียวนั่นเองนะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาดูหลักๆที่มันน่าจะเป็น meta นะครับที่ผมคิดนะครับผมก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมก็ถ้าใครที่คิดแตกต่างคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับผมโอเคครับก็ขอบคุณ ไอ ดีจากคุณจูเนียร์ด้วยนะครับผมที่ให้ ไอ ดี ระดับนี้มาลองนะครับผมบอกเลยว่า ไอ ดี เขาในสุดมากๆดูเงินดิครับสองร้อยกว่าล้าน โอ้โหเพิ่มมากครับแบบนี้นะมาเริ่มกันที่สัตว์เลี้ยงก่อนละกันนะครับสิ่งที่ทุกคนน่าจะจับต้องกันได้มากที่สุดนะครับผมสัตว์เลี้ยงเนี่ยครับสุ่มทีละ แปดหมื่น นะครับผมสิบทีก็คือ แปดแสน นะครับก็จะมีสัตว์เลี้ยงหลายระดับเลยนะครับก็จะมีอ่า common ใช่ไหม อ่าเออน่าจะ rare นะครับผม epic legendary นะครับแล้วก็ระดับ Divine นะครับผมระดับ Divine นี่ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ย แปดแสน นี่ก็คือจิ๊บจอยแล้วนะครับผมอย่างที่อ่าทุกคนน่าจะได้ดูกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิธีฟาร์มเงินที่ดีที่สุดนะครับผมใน patch นี้แต่ว่าเออ <laughs> ผมโดน YouTube เตือนไว้ทุกคนผมน่าจะเขียนชื่อคลิปแปลกๆครับแนวก็เลยคลิปโดนลบเลยโอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอนาคตก็คงจะมี ทำมาอีกนะครับแต่ว่าก็น่าจะอีกสักพักแหละนะครับอันนี้ก็คงต้องปล่อยไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ารีบทำคอนเทนต์เดิมอีกเดี๋ยวมันจะโดนเตือนซ้ำสองเลยเดี๋ยวจะโดนแบนอะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคประมาณนี้อ่ะมานะครับที่อนิเมะ pet pack นะครับหกตัวนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดู stat ของแต่ละตัวเลยดีกว่านะครับไหนดูซินะครับมีนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตรงนี้เลยนะครับผมโอเคมันไม่ใช่ epic ฮะ <laughs> Flame Clown นี่ไม่ใช่ epic นะอันนี้คือ common ครับสีฟ้าอ่อนนี่คือ common ฟ้าเข้มคือ rare โอเคเข้าใจแล้วแล้วทำไม epic มันอยู่นำหน้า legendary ไปเนี่ยอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ระดับ common ก่อนเลยกันนะครับ Curse Dog Puppy นะครับโอ้โหคือชื่อว่า common ก็ common จริงๆอะนะ เพิ่มเลือด สามสิบห้า หน่วยแค่นั้นเลยนะครับอ่ะข้ามไปต่อไปเลยแล้วกันนะครับอันต่อไปครับ Flame Clown นะครับระดับ rare ก็คือได้เลือด ยี่สิบห้า หน่วย ได้เหรียญ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกๆ หกสิบ วินาทีจะทำ damage คูณ หนึ่งจุดสอง เท่านะครับผมเป็นเวลา สิบ วินาที วินี้ก็น่าสนใจนะ อาจจะเอาไป combo กับไอ้เจ้าหมาเดนจิก็ได้นะครับผม โอเคต่อไปครับ Fox Q นะครับระดับ Legendary นะครับ damage สิบ หน่วย skill damage สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติด cri สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ dash ไกลขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิทำเป็นเล่นนะนี่คือค่อนข้างดีนะ เออผมว่าผู้เล่นใหม่เอาไปเล่นได้เลยนะ คือโอเคเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายิ่งเอาไปอัพด้วยเนี่ย เอาไปอัปเกรดเนี่ย พวกเนี้ยบอกเลยว่าโหดแน่ๆครับวันนี้นะครับแล้วก็เหมือนจะใช้ไม่น่าเยอะมากเท่าไหร่มั้งนะครับผมสำหรับการอัปเกรดขั้นที่สิบนะ ก็ลองดูครับบอกเลยว่าดีมากนะครับสำหรับใครที่แบบว่า อ่าสุ่มโกโจไม่ได้อะไรเงี้ยสุ่มไอ้เจ้าแมวโกโจไม่ได้อะไรเงี้ยก็เอาไปเล่นก่อนได้นะครับ ต่อไปก็เป็นมังกี้นะครับผมก็คือ critical damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อัตรา critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ยอันนี้เยอะมากครับ คือถ้าอัพนี่ก็โอ้โหก็ประมาณ อ่า critical damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ critical โอกาส critical อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็เยอะมากเหมือนกันนะ เออนะครับผมต่อไปครับ Chainsaw Pup อันนี้จะคล้ายๆกับเจ้าตัว For Q เลยนะครับแต่ว่า Chainsaw Pup เนี่ยมันจะมีอ่าพลังแฝงเพิ่มเติม ก็จะเหมือนกับ Curse Dog ตัวนี้นะครับผมก็คือทุกๆ หกสิบ วินาทีเนี่ย damage จะคูณ สอง เป็นเวลา สิบห้า วินาที คล้ายๆกันเลยนะ แต่ว่าเอ้ยไม่ใช่ดิคล้ายกับ Flame Cloud เออคล้ายกับ Flame Cloud นะครับ คล้ายกันเลยนะครับผมแต่ว่าอ่าอันนี้จะคุ้มกว่าเพราะมันคูณ สอง เลยนะ อันนี้แค่ หนึ่งจุดสอง เท่าเองนะครับแล้วก็เหมือนว่า Chainsaw Pup เนี่ยมันจะเวลานานกว่าด้วยเห็นไหมสิบห้า วินาทีนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ก็โหดมากๆเหมือนกัน ถ้าไป combo กับพวกอันนี้ combo พิเฟสเนี่ย skill ที่ สิบเนี่ยคูณ สอง และมีคูณ สอง อีกนี่คูณ สี่ เลยนะ คือถ้าใช้ skill โกโจไอ skill purple เนี่ยก็อาจจะ one tap บอสได้เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้อง อ่ารอดูกันไปนะครับ หรือว่าเอาไปลองกันได้นะครับประมาณนั้น นะโหแล้วตัวคอสเพลย์เพชรนี่คือการตีครั้งที่ ห้า นี่คูณ สาม เลยนะ damage โอเค ไปกันต่อครับ ตัวสุดท้ายนี่ครับสำหรับไฮไลท์ของแพ็คนี้นะครับสำหรับแมวโกโจนะครับผมระดับ ดี วาย เพิ่ม damage หน่วย หกสิบ หน่วย skill damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์วิ่งไวขึ้น สิบห้า หน่วย และได้ตังค์เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าโหดมากนะครับ อันนี้คือแบบครบเครื่องจริงๆนะ ทั้งการโจมตีปกติ skill damage อัตรา cri critical damage วิ่งไว เพิ่มตังค์อีกโหครบเครื่องมากๆครับสำหรับโกโจนะครับที่เป็นแมวนะ เออ อันนี้คือโอเคเลยครับ คือถ้าอัพเนี่ยก็โอ้โห stat แบบมากมายก่ายกองอย่างแน่นอนครับ พลังเนี่ยเวอร์มากๆครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะ bug อยู่นะ ก็เลยเออ damage ไม่มานะครับผม damage ไม่มีนะครับ คือมันไม่เพิ่มอะไรเลยนะครับ ตอนนี้คือมัน bug อยู่นะครับสำหรับโกโจนะ ก็ต้องใช้อย่างอื่นไปก่อนแล้วกัน ก็ใช้คอสเพลย์เพจกับพี่เฟสไปก่อนก็ได้ครับ ประมาณนั้น โอเคทุกคน ไปกันต่อที่ cosmetic นะครับผมสำหรับ cosmetic ทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่สำหรับสิ่งนี้นะครับก็คือสิ่งที่น่าจะได้ยากที่สุดใน patch นี้แล้วนั่นเองนะครับผมรองลงมาจากอาอาวุธโกโจนะครับผมโอเค มาสำหรับอย่างแรกครับ Snazzy Grass นะครับนี่นะครับผมได้ skill damage สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลือด หนึ่งร้อย หน่วย ได้ damage สามสิบ หน่วย และก็ critical damage อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ โอ้โห อนาคตคือถ้ามีแบบอัปเกรด cosmetic นี่คือโหดมาก ๆ แน่ ๆ ครับสำหรับ Snazzy Grass นะครับ critical damage ให้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห เวอร์มาก ๆ ครับ ก็สามารถใช้คู่กับ Red Blade เนี่ยโอ้โห critical damage แบบกระจุยกระจายอย่างแน่นอนครับแบบนี้นะเอาโอเคครับผมต่อไปเอาข้ามไปที่ Curse Finger ก่อนแล้วกันนะเพราะ Curse Finger เนี่ยเราสามารถแลกได้จาก Raid Shop ตรงนี้นะครับนี่นะครับผมสำหรับ Snazzy Grass ก็พันห้า Curse Finger ก็ สามพันนะครับประมาณนั้น โอเค มาที่ Curse Finger ครับผม Curse Finger จะได้ skill damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลือด ห้าสิบ หน่วย damage critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์และอัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และอย่างสุดท้ายคือไฮไลท์มาก ๆ เลยคือได้ cooldown ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ผมบอกเลยว่า skill โกโจเนี่ยสแปมแบบรัวๆ แน่ ๆ ครับ ใช้อันนี้นะครับคือสแปมแบบรัวๆ ถ้าเกิดว่าคุณอัพแบบว่าอ่าลด cooldown แบบ เจ็ด ด้วยนะ เนี่ยสมมตินี่ครับ เนี่ยถ้าอัพลด cooldown max อย่างเงี้ยด้วยอ่ะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าสแปมกันรัวๆ แน่นอนครับแบบนี้นะแล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าใช้ skill T ในส่วนของอาสายความเร็วเนี่ย โอ้โห ยิ่งเวอร์เข้าไปใหญ่ครับ แบบนี้คือสแปมแบบตุ้มตามตุ้มตามกันเลยเดียว โอ้โห และ <laughs> ไอดิวนี้มี สี่ร้อยแปดสิบ token oh my god เวอร์มาก โอเคแล้วก็โอ้แบบนึงนะ ลืม มาอย่างสุดท้ายครับผมสำหรับ cosmetic ก็คือ Curse Cloud นี่ครับ ได้ skill damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลือด เจ็ดสิบห้า หน่วยความเร็วในการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage สิบห้า หน่วย critical damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และอัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเป็นของที่ drop จาก raid ซูนะใช่ไหมนะครับ ซึ่งผมว่าอ่า Curse Finger โหดกว่านะครับผมผมรู้สึกว่า Curse Finger เนี่ยคุ้มค่ากว่านะครับ โอเค ก็ส่วนตัวผมคิดว่าอยากจะลองจัดเซตไปเล่นดูสักหน่อยนะครับ ก็อยากจะเน้นเป็น ก็ผมก็อยากจะเน้นเป็นอ่า critical damage ครับผมประมาณนี้ แล้วก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่า อันไหนเพิ่มโอกาส cri ด้วยไหมนะครับ นี่อันนี้เพิ่ม โอ้โห critical damage อ่าเปอร์เซ็นต์ critical เนี่ยเยอะมากอ่า critical chance ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นผมว่าเราจะต้องเพิ่มอัตรา cri นะครับ นี่อาจจะต้องใช้เจ้า Curse Cloud นี้นะครับอ่าสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเอ่อเดี๋ยวดูก่อนว่า ไอ ดี เนี่ยเขาอัพอะไรไปแล้วบ้างนะครับ คอสเพย์เพจอัพเวลสิบโอเคคอสเพย์เพจเวลสิบพี่เพจเวลสิบโอเค ผมว่าน่าจะต้องใช้ สอง ตัวนี้ไปก่อนนะครับอ่าคอสเพย์เพจแล้วก็พี่เฟสอ่านี่แล้วดูสกอ่าอัตรา cri หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห โอ้โห เรียกได้ว่า cri ร้อยเนี่ยครับผม cri ร้อยอย่างแน่นอน เอาโอเคผมว่าผมเปลี่ยนเป็น Snazzy Grass ดีกว่านะครับเน้นเพิ่มอัตรา cri โอ้โห แค่นี้ก็คือ critical chance แบบมหาศาลแล้วครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แล้วก็ critical damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ oh my god สุดยอดครับแบบนี้โอเค เดี๋ยวเราจัดเกียร์กันหน่อยดีกว่าครับ เอ้ยไม่ใช่จัดเกียร์จัดอาวุธกันหน่อยดีกว่าครับ เอาเป็นบายโฟแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าบายโฟของ ไอ ดี เขาอ่า mastery ร้อยหรือยังนะ แต่ว่าอัพ cooldown โอเค cooldown โอเคแล้วนะครับ โอเค ผมว่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูโปรไฟล์นะ นี่คือเซตที่ผมคิดว่าสุดยอดที่สุดในตอนนี้อุ้ยเดี๋ยวนะ แต่ว่าเอิม passive อืมผมว่าเอิมอันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เออ แล้วถ้าลด cooldown ไปอีก ผมว่าก็อาจจะบึมบัมกว่านี้นะ เออ แบบ skill spam รัวๆลองดูครับบอกเลยว่าเซตเนี้ยผมว่าโหดที่สุดแล้วนะ ไปลุย โอเคผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยโอเคก็โอ้โห คือ mastery ร้อยทั้งคู่เลยนะ ไปลองดูครับ อยากรู้ว่า skill เนี่ยมันจะรี cooldown ไวขนาดไหน ว่าลด cooldown เยอะมากๆครับแบบซ้อนซ้อนซ้อนกันเยอะแบบจริง ๆ นะโอเคเดี๋ยวลองดูครับ ลองเลย อืมอืมอืมอ่ะลองดูครับ อุ้ยไม่ขึ้นอ่า damage skill เดี๋ยวเปิดไม่ได้เปิดไว้หรอ High damage โอเคน่าจะไม่ได้เปิดไว้ครับ มาลุยครับลองดู สองหมื่นแปดครับ แทบจะคีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแบบนี้ เดี๋ยวลองใช้ดูนะ ตุ้ม หายไปสี่แสนโอ้โห อย่างนี้สวยเลย สวยแล้วครับแบบนี้ ตายเลยไหมเนี่ยอุ้ยรอดครับ โอเค อืมเหมือนจะไม่มีฮิวด้วยแย่แล้วว่ะ ไม่มีฮิวด้วยครับแบบนี้ โอ้ยโอเค wizard มีฮิวครับโอเคขยันใช้ซะด้วยกลางอาณาเขต มาลองดูครับ ตึม หายไปอีกเท่าไหร่วะน่าโอ้โหแล้วดูความเร็วในการ cooldown <laughs> ทุกคนดู เนี่ยมันกลางอาณาเขตทีนึงเนี่ย Hollow Purple ผมก็รี cooldown แล้วเนี่ยก็ใช้รัวๆเลยแล้วกันสแปมเลย ดีไงซัดไปเลยดิ ไปครับอืมอืมอืม มาดิมาดิ มาดิมาดิ Black Flash Black Flash ดิ ดูครับแป๊บเดียวเดี๋ยวมาอีกแล้วครับ skill โอ้แต่ตัวมันก็น่ารำคาญเหมือนกันเนี่ยสุกุนะ เออ มาครับ Purple ตูมโอ้โหหายไปล้านกว่าอันนี้คือผมไม่เก็บ stack อะไรเลยนะอ่ะกลางอาณาเขตบ้าง ขยันกลางใช่ไหมเจอกูหน่อย นี่ไงมาครับกลางอาณาเขตแล้ว เรียบร้อยแล้วทำอย่างนี้น่าจะติด bug ด้วยครับ Purple จากสองล้าน ตูมอ้าวหายไปแสนเดียวเอง ไม่เป็นไรครับ อืมเอาสิ Black Flash ครับตูม มาแล้ว Purple จากล้านแปด ฮะฮะ เอา ฮะ เอาทำไม skill ไม่ไปอ่ะ เอ้าไปอีกแล้ว บักกี้ซอมบี้ครับ <laughs> โอ้โห แบบนี้อีกที ล้านแปดเหลือโอ้โหล้านแปดเหลือหกแสน ประเด็นคือ เซตเนี้ยมันไม่จำเป็นต้อง stack เว้ยทุกคนมันสามารถ spam skill ได้รัวๆเนี่ยมาอีกแล้ว skill V เห็นไหม คือมัน spam skill ได้รัวๆเว้ย อีกโอ้หกแสนเหลือสองแสนครับ จบแบบ ไวมากครับแบบนี้ เอาเอามามา เอาไม่โดนอีก ไม่โดนอีก <laughs> เออผมแนะนำนะ <laughs> ถ้าใครกลางอาณาเขตอย่าไปใช้ skill Z ในอาณาเขตนะครับ นี่เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โห นี่คือเล่นแบบ ถอดสมองเลยนะผมเล่นแบบโอ้โหสามนาทีคือเล่นแบบ ไม่คิดอะไรเลยครับ โอ้โหอย่างเวอร์ครับแบบนี้ <laughs> โอ้โหแบบนี้นี่ผม กลัว บอสในอนาคตเลยว่ะเนี่ยบอสคริสต์มาสในอัปเดตหน้าเนี่ยเอ้ยไม่ใช่บอสอันนั้นจะเป็นโหมดใหม่นะครับน่าจะเป็น payload ใหม่ซึ่งโอ้กังวลเลยทีนี้แม่งเลือดสิบล้านร้อยล้านไหมเนี่ยอนาคตนะครับไม่รู้นะเอาโอเคทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ cosmetic ใหม่ส่วนตัวผมบอกเลยว่าไอ้ cosmetic เนี้ย Curse Finger เนี้ยโหดมากๆครับเพราะว่ามันลด cooldown ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยและถ้าเกิดว่าเรา combo อะไรหลายๆอย่างเข้าด้วยกันเนี่ยเห็นไหมว่าผมสามารถ spam Purple รัวๆได้เลยและแบบจบได้ภายในแบบไม่กี่วิเลยนะเอ้ยไม่ใช่ไม่กี่วิไม่กี่นาทีเองนะครับผมและถ้าเกิดว่าเราแบบว่า อ่า stack damage ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าต่ำกว่า สาม นาทีได้แน่ๆนะครับผมเลื่อน ห้า ล้านนี่บอกเลยว่าจิบจิบนะครับเอาโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนคิดยังไงบ้างครับสำหรับ cosmetic ใหม่ทั้งหมดแล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับส่วนตัวผมคิดว่า ก็โอเคนะ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงนี่ยังต้องแก้ไขอยู่เพราะว่าตอนนี้มัน bug อยู่นั่นเองนะครับแต่ว่า cosmetic เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ทุกอันเลยนะครับผมบอกเลยว่าคือโอเคเลยนะครับทุกอันนะครับประมาณนั้นโอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสงสัยแล้วมาคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะแล้วตอนนี้เรามี Discord community สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้นะครับสุดท้ายเสื้อผ้า FOZEN ทุกตัวห้า Robux เท่านั้นเปลี่ยนสีได้ด้วยนะที่อยู่ใต้ description เลยสำหรับนี้ไม่น่ามีครับผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มามาท่อนเด็ด <coughs>
Feeling เรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด